เจ๊สวัสดีครับ
ตอนนี้หลังจากที่ไปเที่ยวมานะครับเฮเดไว้ก้าวลงสระใหญ่แล้วครับ ชี้ทำให้ดูซิว่าสระลึกขนาดไหน ชี้ทำให้ดูซิ
นี่เนี่ย
นี่ครับโอ้ยสระลึกเลยครับ โอ้สระลึกเลยครับแต่ว่าเฮเดกล้าลงแล้ว เฮเดสนุกไหมครับอยู่สระใหญ่ ครับ
ได้ออกกำลังกายอยู่นะ ต้องออกกำลังกายนะโอ้โหนี่ต่อยหน้า
เฮเดตีขาเหรอครับ
ไม่ได้ไป
นี่นะครับสระกว้างเลยปกติเฮเดจะเล่นสระนี้สระเล็ก แต่ตอนนี้เฮเดไม่เล่นสระเล็กแล้วครับเล่นสระใหญ่เลย แล้วพี่เขาก็ว่ายน้ำเป็นดูแลกันนะครับ เฮเดบ๊ายบายนะครับ